สวัสดีครับ ผมสรายุทธ สุขวารีครับ เป็นผู้จัดการศูนย์รับสร้างบ้าน พีดีเฮ้าส์ สาขานครปฐมและสาขาราชบุรีครับ ถ้าพูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจของจังหวัดราชบุรีครับ ก็ในช่วงช่วงนี้ครับ ก็ยังถือว่า เอ่อ เป็นช่วงที่เศรษฐกิจกำลังขยายตัว มีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น มีการผลิตสินค้า มีการค้าขายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนแหล่งรายได้ที่สำคัญสำคัญของจังหวัดราชบุรีก็จะมี ทางด้านของภาค เอ่อ อุตสาหกรรมการเกษตร อุตสาหกรรมโรงงาน เอ่อ อุตสาหกรรมแปรรูปอาหารพวกนี้ครับ สำหรับตลาดที่อยู่อาศัยเองในจังหวัดราชบุรีครับ ปัจจุบันนี้ก็มีตัวเลือกให้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านจัดสรร เอ่อ โครงการหมู่บ้านเอื้ออาทร หรือว่าบ้านสร้างเองนะครับ ทีนี้คนส่วนใหญ่ในราชบุรีเนี่ยก็จะเลือกไปในทางโครงการจัดสรรซะมากกว่า เพราะว่า เอ่อ หนึ่งเลยคือเดินทางง่าย สะดวกสบาย แล้วก็ตัวผู้บริโภคเองนะครับ สามารถ เอ่อ กำหนดงบประมาณในการ เลือกที่อยู่ได้ เอ่อ ปัจจุบันนี้ครับ ปี หกห้า ตัววัสดุก่อสร้างจะมีการปรับเพิ่มราคาที่สูงขึ้น ทำให้ตัวมูลค่าบ้านเนี่ยมันมีราคาสูงขึ้น แต่ว่าบ้านสร้างเองเนี่ยก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่มากนะครับ สำหรับพื้นที่ราชบุรี ถ้าพูดถึงข้อดีบ้านสร้างเองเนี่ยก็คือหนึ่งเลยคือลูกค้า สามารถ เอ่อ ปรับแต่งฟังก์ชันได้ตามที่ต้องการ มีแบบบ้านให้เลือกค่อนข้างมากครับ แล้วก็ เอ่อ ลูกค้าเนี่ยสามารถ เลือกตามไลฟ์สไตล์ของตัวเอง หรือว่าตามไลฟ์สไตล์ของคนในครอบครัวได้ ถ้าถ้าเทียบกันเป็นสัดส่วนนะครับ มันสำหรับผู้บริโภคเองเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สูสีกัน ถึงแม้ว่าในทุกวันนี้ครับเราจะเห็นตามข่าวตามรายการทีวีว่าในกรณีของผู้รับเหมาทิ้งงานนะครับ แต่ว่าตัวผู้รับเหมาเองเนี่ยก็ยังถือเป็นอีกทางเลือกที่ดีสำหรับผู้บริโภค ข้อดีสำหรับผู้รับเหมาเลยก็คือหนึ่งคือราคาถูก ราคาถูกกว่าบริษัทรับสร้างบ้านอยู่มาก เอ่อ ทีนี้ครับถ้าเราจะตัดสินใจเลือกอ่ะก็ควรที่จะพิจารณาต่างๆ ดูพวกตัวสัญญาเนี่ยครับให้ให้รอบคอบ จริงๆจังหวัดราชบุรีเองนะครับ เป็นจังหวัดที่ค่อนข้างเล็ก ค่อนข้างเล็กเลยในภาคตะวันตก ถ้าเมื่อเทียบกับอีกห้าจังหวัดนะครับ แต่ว่าบริษัทรับสร้างบ้านเองที่มามาเปิดเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะ ก็จะมีเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่บริษัทเล็กๆ ไปจนถึงบริษัทที่มีบริษัทใหญ่ๆเลยครับ การตัดสินใจตรงนี้ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวงบประมาณของลูกค้าของกลุ่มผู้บริโภคเองด้วยว่าเขาเหมาะสมกับงานบริษัทรับสร้างบ้านหรือว่าตัวผู้รับเหมา ถ้าพูดถึงเรื่องของการแข่งขันในจังหวัดราชบุรีครับ ที่ผมที่ผมมองนะครับ ธุรกิจประเภทเดียวกันนะครับลักษณะการทำงานคล้ายๆกันเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่จุดเด่นของแต่ละบริษัทมากกว่า ว่าจุดเด่นของบริษัทนั้นนะครับจะตอบโจทย์กับตัวกลุ่ม ลูกค้าเนี่ยได้ได้ดีแค่ไหนถ้าตามมุมมองของผู้บริโภคทั่วไปครับก็จะเน้นไปที่ราคาซะมากกว่า การตอบรับค่อนข้างดีครับมีลูกค้าติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีเองหรือว่าเป็นลูกค้าที่อยู่จังหวัดรอบๆอย่างเช่นสมุทรสงครามเพชรบุรีครับมีการติดต่อเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ถ้าแบบบ้านที่เป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นสไตล์ modern กับ contemporary ที่มีความต้องการอยู่มากส่วนราคาเนี่ยตามฟังก์ชันที่ลูกค้าต้องการนะครับก็จะเริ่มต้นที่ประมาณสามล้านห้าถึงหกล้านเป็น rate ราคาประมาณนี้ครับ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของมาตรฐานตั้งแต่เริ่มต้นงานก่อสร้างเลยไปตั้งแต่งานฐานรากไปจนถึงส่งมอบบ้านนะครับเรามีผู้ควบคุมคุณภาพงานก่อสร้างคอยเข้าตรวจเช็คอยู่ตลอดเวลาเรื่องของวัสดุเองทางเราก็ได้คัดสรรตัววัสดุมาเป็นอย่างดีครับวัสดุเนี่ยจะเป็นวัสดุที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยตัวบ้านเองในแนวคิดของ พีดีเฮ้าส์ ก็จะเป็นเป็นบ้านประหยัดพลังงานนะครับลดการใช้พลังงานลง น่าจะเป็นในเรื่องของมาตรฐานมากกว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะตัดสินที่มาตรฐานงานก่อสร้างเพราะปัจจุบันนี้ครับจากข่าวที่ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคทั่วไปเขาเห็นเนี่ยเขาเริ่มตระหนักถึง การก่อสร้างที่ได้มาตรฐานหรือว่าตระหนักถึงความสำคัญของตัววัสดุเรื่องของการบริการก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของที่ลูกค้าเนี่ยจะจะพิจารณาเลือก การปรับแบบและนำเสนอครับการให้คำปรึกษาก่อนการยื่นขออนุญาตก่อสร้างการขอน้ำขอไฟชั่วคราวลูกค้าไม่ต้องไปทำเองเลยครับเราเราจัดการให้หมดในระหว่างงานก่อสร้างเนี่ยเราก็จะคอยดูแลให้หลังส่งมอบบ้านก็จะมีการขอไฟฟ้าประปาถาวรให้ครับแล้วก็ขอบ้านเลขที่ให้ส่วนเรื่องการรับประกันนะครับเราจะเข้าไปตรวจสอบทุกๆสามเดือนภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีครับ พีดีเฮ้าส์ สาขาราชบุรีเองก็มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อวิทยุสื่อออนไลน์ต่างๆแล้วก็รวมไปถึงการติดป้ายริมทางต่างๆครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นส่วนลดนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็เข้ามาติดต่อที่สาขาได้ครับเราสามารถจัดทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าได้ พีดีเฮ้าส์ ราชบุรีครับเริ่มเปิดตัวตั้งแต่ปลายปีหกสี่จนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ การเดินทางถ้าถ้าเกิดว่าเรามุ่งหน้าจากทางกรุงเทพครับวิ่งตามถนนเพชรเกษมเราจะเจอกับสี่แยกห้วยไผ่พอสี่แยกห้วยไผ่ครับเลี้ยวขวาเส้นทางที่จะไปราชบุรีมิตรผลไปสนามบอลราชบุรีมิตรผลเมื่อเราเลี้ยวขวาจากแยกห้วยไผ่ครับเราจะเจอสถานีขนส่งสองก่อนห่างจากสถานีขนส่งสองนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรตัว พีดีเฮ้าส์ บริษัทเองเนี่ยครับจะตั้งอยู่ซ้ายมือถ้ามาจากอีกฝั่งให้สังเกตป้ายครับให้สังเกตถ้าถ้ามาจากฝั่งเพชรบุรีครับให้สังเกตป้ายป้ายบอกทางที่ไปราชบุรีสวนผึ้ง พอเจอแยกห้วยไผ่เหมือนกันให้เราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาก็จะเจอเส้นทางเดิมเลยครับ เป็นสถานีขนส่งสอง ถัดจากสถานีขนส่งสองมาประมาณร้อยเมตร ถึงสองร้อยเมตร จะเจอศูนย์รับสร้างบ้าน พีดีเฮ้าส์ สาขาราชบุรีตั้งอยู่ซ้ายมือ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีแผนจะสร้างบ้านหรือว่ากำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้านอยู่ครับก็ก็อยากให้ศึกษาเรื่องรายละเอียดของบริษัทนั้นๆให้ดีก่อน สิ่งที่ควรพิจารณาเลยก็คือเรื่องของผลงานการก่อสร้าง แล้วก็สถานที่ตั้งของบริษัทนั้นๆนะครับว่ามีสถานสถานที่ตั้งอยู่ที่ใด แล้วก็การเปิดบริษัทนั้นนะ เปิดอย่างถูกต้องไหม แล้วก็แบบบ้านครับแบบบ้านที่ให้เลือกมีความหลากหลายมากน้อยแค่ไหน วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับ แล้วก็ตัวสัญญาเองเนี่ยมีความละเอียดหรือไม่ อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องพิจารณาครับ แต่ถ้าหากว่าต้องการคำปรึกษานะครับ สามารถเข้ามาใช้บริการกับ พีดีเฮ้าส์ ได้ เรายินดีให้คำปรึกษาครับ
พีดีเฮ้าส์ เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต